อืมฮะ
ด่านกักสัตว์เพชรบุรีนะครับซึ่งยังยังมีช่องว่างเหลืออยู่บ้างนะครับ
เออ ครับ
ซึ่งก็ก็ยังไม่แนะนำถ้าไม่จำเป็นนะฮะกรุณาอย่างที่ได้เรียนไปแล้ว
มีเงื่อนไขอะไรบ้างท่านรองที่ที่เรารับไม่ได้เงื่อนไขสัตว์เนี่ย
ก็ถ้าถ้าสัตว์มีอยู่สภาพป่วยเนี่ยเราก็ต้องแยกไว้ต่างหาก นะครับก็คงเอาไปรวมกับเขาเดี๋ยวก็พาไป
อ่า
ป่วยหมดอืม
ป่วยหมดนะครับ
อืม
เพราะบางครั้งมันอาจจะเป็นโรค distemper โรคลำไส้อย่างเงี้ยนะฮะซึ่งตรงนี้เราก็คงจะต้องคัดกรองไว้ก่อน
สัตว์เลี้ยงแปลกๆเนี่ยรับมาอย่างเช่น ยังไงดีพวก
อีกัวน่า
อีกัวน่าเนี่ยเออมีไหมฮะผมเห็นเขาเลี้ยงกัน
เอ่อ ตอนไม่มีฮะตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้มาฝากตรงนี้ผมคิดว่าตรงต้องไปฝากกรมอุทยาน
อ๋อเหรอฮะถ้าเป็นสัตว์แบบนี้นะฮะ
ฮะกรม สัตว์ป่า
สัตว์ป่าต่างๆไปสัตว์
ครับ
เออแ
ไปฝากอุกรม
ครับ
ต่กระต่ายเนี่ยกระต่ายได้ไหม
อุทยาน
จริงๆแล้วก็มีบ้างมีมีมาบ้างหมูนุแฮมสเตอร์ก็มีมาบ้างนะฮะ
หนูก็เยอะเนอะเด็กๆเลี้ยงหนูกัน
อืม
<laughs> ก็มีบ้าง
เราก็รับใช่ไหมฮะ
ฮะก็ก็จำเป็นเราก็ต้องรับนะครับ
อืม
หนูเอ่อกระต่าย
ครับ
ถ้าเกิดกิ้งก่าอีกัวน่านี่ไปกรมอุทยานซะ
ไปกรมอุทยานเถอะ
จ้าครับงูอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
งูไม่รับ
มี มีงูมาฝากเหรอ
ก็ไปต้องไปกรมอุทยานฮะแล้วก็ให้ไป
อ๋อ
งูเสืออย่างนี้
อืม มีมามีมาไหมครับ
และพวกแต่พวกสัตว์พวกนี้บางทีราคาแพงๆเขาก็เจ้าของมีช่องไปอยู่แล้วเขามีระบบของเขาอยู่
เออ
ต้องหาทางไปจนได้แหละ
ปลาเนี่ยฮะเขาเลี้ยงปลาไว้เนี่ย
เออ
ปลาราคาแพงๆปลาคาร์ฟอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ก็ต้องกรมประมงแล้วครับต้องไปติดต่อกันเอง
หรือไม่ก็ไปกับน้ำแล้ว
ไปกรมประมง
นะไปกันนะแต่ถ้าเกิดว่าปลาเศรษฐกิจเนี่ยไปกับน้ำหมดนะฮะ
แบบนี้
อ๋อมา
แต่ถ้าเป็นปลา
อืม
ท่วมนะ
แพงๆผมว่าส่วนใหญ่ของแพงๆเนี่ยเจ้าของก็จะดูแลอย่างดี
ครับครับ
อืม
ในในแง่ของเมื่อกี้ท่านรองบอกว่าจริงๆอาหารสัตว์เนี่ยเราเราเราเตรียมไว้จน คืนจะหมดอยู่แล้วล่ะที่ที่เตรียมเตรียมไว้เนี่ยเราเราเปิดรับบริจาคไหมครับถ้ามีคนใจบุญอยากจะมาบริจาคให้กับน้องหมาน้องแมวเป็นอาหารสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเราเปิดด้วยไหมครับ
อืมอืม
ครับเราก็มีเปิดรับบริจาคด้วยครับ
อืม ติดต่อมาที่กรมได้โดยตรงเลย
ครับครับก็ติดต่อไปที่ศูนย์ สอง หก ห้า สามนะครับ สี่เก้าสองหกนะครับซึ่งเป็น call center ในเรื่องของ
อืม
อุทกภัยนะครับ
อ่า
อ๋อ อีกอีกอีกครั้งหนึ่งฮะสำหรับสำหรับผู้ที่ยังไงเขาไม่มีญาติพี่น้องแล้วเขาจะไปอยู่โรงแรมเนี่ยเขาเอาสัตว์เข้าไปไม่ได้เนี่ยเขาจะมาฝากเนี่ยก็เบอร์นี้ใช่ไหมฮะ
ก็เบอร์นี้ครับ
ก็เบอร์นี้ศูนย์สองเลยนะฮะ
ได้เหมือนกัน
ฮะศูนย์ สอง หก ห้า สามนะฮะสี่เก้าสองหก
หก หกห้าสามสี่เก้าสองหก
ครับ
นะฮะ
แต่ว่าถ้าติดต่อโดยตรงก็สามารถติดต่อได้ที่ด่านเพชรด่านกักกันสัตว์เพชรบุรีนะฮะ ที่ศูนย์
อืม
แปด หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สอง สาม สอง ศูนย์
โอ้โห
ไปติดต่อโดยตรงไปที่เพชรบุรีเลยก็ได้
ฮะฮะโทรไว้ที่นั่นเลยนะครับก็ตรงไป
เออ
อ๋อ
ที่โน่นเลยนะครับ
ไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมครับว่าคุณเอาสัตว์มาฝากเราเนี่ยนะคุณต้องมารับคืนภายในเท่านั้นวันเท่านั้นวันมีไหมฮะ
อ๋อมีครับมีครับก็คือหลังน้ำลดเนี่ยนะครับสัตว์ที่ท่านฝากเนี่ยท่านกรุณารีบมารับนะครับก็คงจะภายใน สามสิบถึงหกสิบ วันหลังน้ำลดก็คือท่านมีเวลาปรับตัวนิดนึง
หลังน้ำลด
อืม
นะครับแต่ว่าต้องท่านต้องกรุณารีบมารับเพราะว่าสัตว์ของท่านเนี่ยอย่างเขาห่างจากเจ้าของนานมากก็จะเกิดปัญหากับตัวเขา
เออ
อืม
ในด้านสุขภาพจิต
อืมอืม
หกสิบวันหลังจากน้ำลดแล้ว
นะฮะ สามสิบถึงหกสิบ วันครับ
โอ้โหถือว่าเยอะมากนะ
สามสิบถึงหกสิบวัน
ครับ
น้ำลดก็รีบมารับไปเถอะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่เจ้าของที่เขารักสัตว์เขาจริงๆเนี่ยบางทีเขาพอจะหาที่อยู่ได้เขาก็มารับไปแล้วล่ะครับ
ลดเมื่อไหร่ยังไม่ทราบเลย เขาก็มารับละ
เออ
มีบางคนก็มารับแล้ว
เขาคิดถึงอะนะ
บางคนเห็นเห็นสัตว์อยู่กันแออัดบางทีเขาก็ทนไม่ไหวเขาก็พยายามขยับขยายไปอยู่ที่อื่น
อื
อืมอืม
แต่ละ แต่ว่าในส่วนของกรมปศุสัตว์เนี่ยเราก็พยายามจะแยกสัตว์ไม่ให้กัดกันนะฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เราจะสร้างกรงพิเศษให้ เพราะว่ากรงที่ ทางทางชาวบ้านเขานำมาให้เนี่ยบางทีแข็งแรงไม่พอนะครับ เพราะตอนตอนที่อยู่ในกรงเจ้าของถือมาด้วยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะอยู่อย่างสงบเสงี่ยม
อืม อืม
แต่พอเจ้าของกลับไปเท่านั้นเองนะครับอาละวาดเลย
อืม
บางทีพังกรงเลยนะฮะ
ขย่มกรงเลย
โอ้โหเรียก
จะออกตามเจ้าของ
แล้วก็หลาย หลายตัวนี่หนี
หนีเลย
นะฮะมีบางตัวหนีเราต้องตามจับ นะฮะเจ้าหน้าที่ก็โดนสุนัขกัดกัน
โดนใช่ไหม
โดนนะเพราะว่าเพราะว่ามันผิดผิดกลิ่นไม่ได้ฮะพวกนี้บางตัวก็ดุมากบางตัวเราต้องใช้ปืนยิงยาสลบ
โอ้โห เออเออ เออ
โอ้เพราะดุมากจริง
เพื่อจับ ฮะ
โอ้โห ซึ่งถ้าเกิด หนีไปเนี่ยฮะมีไหมฮะที่ที่หนีไปเลยมีไหมฮะ
แล้วจับไม่ได้
เอ่อก็ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาครับก็คือจับได้เพราะว่าเราปิดประตูกรงเอาไว้
เออ อ๋อมันอยู่ในภายใน
อืม
ภายในรั้วของกรมฮะแล้วก็เพราะว่าตอนจะส่งต่อแต่ถ้าไปถึงด่านเลยถึงถึงจุดที่เราเก็บสัตว์เลี้ยงไว้แล้วเนี่ยจุดนั้นกรงจะแข็งแรงมากเพราะว่าเราใช้ออกใช้ใช้เครื่องออกเลยนะฮะออกกับพวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นรั้ว
พื้นที่จำกัด อืม เออ
เป็นเหล็กเลยป่ะครับอืมคือเจ้าของตอนมาเนี่ยอาจจะมีกรงมาด้วยแต่ถึงเวลาถึงเวลาจริงเนี่ยต้องมาอยู่กรงใหญ่ของเราเพื่อเพื่อความแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยด้วย
เป็นเหล็กเลยนะฮะ กรงเล็กๆครับครับต้องมาอยู่กรงใหญ่ ครับ เพราะถ้าอยู่กรงเล็กหายหมดนะฮะเพราะว่าเพราะว่าเขาจะเกิดการแหกด่าน
อืม อืม
จะเอาสัตว์เลี้ยงมาฝากเราเนี่ยต้องเอามาเองใช่ไหมติดต่อเราไปรับเนี่ยไม่มีนะฮะ
ส่วนก็ในช่วงในช่วงแรกๆนะฮะซึ่งซึ่งชาวบ้านยังยังปรับตัวไม่ทันเนี่ย
ครับ
เราก็มีเขาก็มีแจ้งมาเราก็ไปรับที่บ้านเขาก็มีเพราะว่าบางทีเขาหนีไม่ได้
อ๋อเหรอฮะ เออ
แต่ว่าสัตว์สัตว์เลี้ยงเขาเนี่ยกำลังลำบากเนี่ยนะฮะเขาก็เราก็เลยต้องเอาเรือไปรับบ้าง
อืม
บางทีก็ต้องใช้แพโฟบ้างนะครับ
โอ้โห
มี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 อยู่เคสหนึ่งนะท่านรองมีบอกว่าแถวหมู่บ้านแถวแถวเอ่อ แถว บางบัวทองบางบัวทองบอกว่าข้างข้างบ้านเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์มากเอาหมาเอาอะไรมาเลี้ยงเอาหมาเอาแมวมาเลี้ยงสามสิบกว่าตัว
อืม อืม
แล้วพอน้ำท่วมตัวเองออกไปตั้งแต่วันแรกเลยแต่หมากับแมวเนี่ยยังอยู่ในบ้าน
เออ
สามสิบกว่าตัวเคสแบบนี้เนี่ยเขาแจ้งกรมปศุสัตว์ให้ให้ช่วยดูแลได้ไหม
คือคือในเคสอย่างนี้ถ้าแจ้งมาเนี่ยเราก็ไปครับ
ครับ อ๋อ
แต่ว่าบางทีมาเยอะเกินไปเนี่ยบางทีก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่ามันก็ต้องเรามีกำลังอยู่จำกัดนะครับ
อืม อืมอืม
อืม
อย่างเมื่อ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 สักสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีแจ้งมาเรื่องให้ขนวัวหกสิบตัว
ครับ โอ้โห
โอ
ที่ที่รังสิตโอ้โห
้
โอ้โห
ผมผมต้องส่งรถไปหกคัน
โอ้โห
สองวันกว่าจะกู้วัวได้นะครับ
อืม
แล้วก็รถพังไปอีกสองคันโอ้โห นะเพราะน้ำมันท่วมสูงคือ
รับไม่ไหว
อืม
น้ำมันท่วมสูงมาก
อืม
นะครับเรา
ที่รังสิตแหละฮะ
ที่รังสิตตรง
โอ้โห
ของแถวรังสิตนะฮะ
วัวหกสิบ
อืม
แถวหมู่บ้านเมืองเอก
ตัว
โอ้โหเมืองเอกต่ำมากหกสิบ
โอ้นี่เป็นฟาร์มเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นของวิทยาลัยของมหาวิทยาลัย
ตัว
อ๋อ
นะฮะ
แล้วเราก็ต้องเอามาดูแลต่อหรือส่งต่อ
เราก็เราส่งต่อให้นะฮะ
อืม
เราส่งต่อให้
อืมโอ้โหนี่เป็นปัญหาเลยนะ
ภารกิจหนักเลย
ครับ ก็บางบางจุดก็ต้องอพยพช้างบ้างนะฮะ
อืม
โอ้โห
แต่ที่หนักมากๆก็น่าจะเป็นพวกสัตว์ปีกนะครับแต่ในสัตว์ปีกเนี่ยเราอพยพไปเป็นล้านนะครับบางจุดที่หนีไม่ทันก็จมน้ำไปเลย
เออนกอีกนะ
อืม
เพราะมันอยู่ในกรงอย่างไก่ไข่อย่างนี้นะฮะมันก็อยู่ในกรง
หนีไม่ได้อยู่แล้ว
นะฮะไก่เนื้ออย่างเงี้ยนะฮะมันเลี้ยงอยู่ในกรงอยู่ในคอกพวกนี้ก็เรียบร้อยนะครับ
เออ อืม อืมโอ้โหรวมทุกชนิดแล้วสัตว์ทุกชนิดที่ทางกรมปศุสัตว์ดูแลเนี่ย
ตอนนี้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยยี่สิบสอง ล้านกว่าตัว ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ที่รายงานในเบื้องต้นสูญหายนะฮะตายเนี่ยก็รวมสามล้านไปแล้ว
อืมอืม
โอ้โห
นะครับ
สัตว์ยี่สิบสองล้าน
ยี่สิบสองล้านที่เดือดร้อนและสามล้านที่ตายไปแล้ว
ครับ ครับ
เออเออ
ตายหรือสูญหายนะครับอย่างเป็ดเนี่ย
อืม
ไม่ตายก็ลอยน้ำไปแล้วแหละครับ
เออครับ
ไม่รู้ไปอยู่ไหนละ
นะไม่รู้อยู่ไหนนะฮะ
อืม
ครับนี่นะฮะท่านผู้ชมครับอุทกภัยครั้งใหญ่นอกจากคนเดือดร้อนแล้วนะครับสิ่งที่อยู่กับท่านก็เดือดร้อนด้วย
ครับ
นี่ก็เป็นภารกิจหนักของทางกรมปศุสัตว์
ครับ
ที่มาเล่าสู่กันฟังว่ามันหนักจริงๆนะฮะวันนี้ขอบคุณท่านรองนะครับ
ครับ ขอบคุณท่านรองครับขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
มากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ